สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ ก็วันนี้อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงของชาวราศีธาตุลมนะคะ ความรักของชาวราศีธาตุลมเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะ อะไรที่ฟังแล้วสบายใจก็เก็บไว้ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากปรึกษาส่วนตัวดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือคลิกคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ โอเค มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูความรักของชาวราศีธาตุลมในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมกันเลยนะคะ ไหนดูซิว่าความรักครึ่งเดือนแรกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หมายเลขยี่สิบห้า Deceit หมายเลขสามสิบ The Guardian and the Gate ไม่รู้สึกว่าคลิปครึ่งเดือนแรกเนี่ย ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ไพ่คล้ายๆชาวราศีธาตุไฟ ส่วนชาวราศีธาตุลมเนี่ย ไพ่จะคล้ายๆชาวราศีธาตุดิน ซึ่งไม่รู้ว่าในตัวของคุณน่ะ มันมีชาร์ตตรงไหนที่ หรือมีดาวดวงไหนที่อยู่ในชาวราศีธาตุ ดินไหมนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ไพ่หมายเลขสามสิบเอ็ดนะคะ ไพ่ Door to Values ช่วงนี้การเงินคุณจะแบบสะพรั่งมาก <laughs> โอกาสทางการเงินดีมากนะคะ โอกาสทางความมั่นคง ถ้าก่อนหน้านี้คุณติดปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ แม้รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวราศีธาตุลมการเงินคุณจะดีมาก คุณจะมีช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการหาเงิน จริงๆเนี่ยเป็นอ่านเรื่องของความรักนะ แต่แม้รู้สึกว่าคุณน่าจะเด่นในเรื่องของการเงินมากกว่า ถ้ามีใครยืมเงินนะคะ หรือว่ามีใครที่แบบว่า เอ่อโดนโกงมาก่อนในอดีต แม่รู้สึกว่าอยากจะให้คุณปล่อยไป ถ้ามันไม่ได้คืนแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสใหม่ๆเรื่องของการเงินเข้ามา เป็นไปได้ถ้าในเรื่องของความรัก ก็อาจจะหมายถึงเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมีคุณค่า มีความหมาย เป็นรักที่มันดีต่อใจนะคะ รักที่มันไม่ toxic แต่ไม่รู้สึกว่าจะเป็นรักที่คุณเอง อ่า จะเป็นความรักที่คุณเองไม่เคยเจอ ในรูปแบบที่คุณไม่เคยเจอ แล้วคนคนนี้จะเข้ามาพร้อมโอกาสทางการเงินของคุณด้วยนะคะ อ่ะ บางคนอาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือมีผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันในเรื่องของการเงิน จะเป็นคู่ที่ support ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็โชคลาภนะ อ่ะ ไหนดูซิ ไพ่หมายเลขแปด The Thrive อ่า หมายเลขสิบหก All That Glitters หมายเลขยี่สิบหกนะคะ Happy Happy ไพ่เหมือนขึ้นมาเตือนเลยนะว่าคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะมีคนที่มั่งคั่งหรือร่ำรวยเข้ามาในชีวิต แต่ไพ่บอกว่าไม่ได้อยากให้คุณมองเขาแค่ภายนอก อยากจะให้คุณมองเขาถึงจิตใจของเขาว่าเขาเป็นคนยังไง คนคนนี้เมย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ wealthy นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงิน เป็นคนที่ generous ก็คือเป็นคนที่ชอบให้หรือเป็นคนที่ใจดี เหมือนคุณจะได้เจอคนนี้ทำให้คุณมีมีความสุขมาก แฮปปี้มาก อาจจะได้เจอกันจากงานสังคมนะคะ งานสังสรรค์ เข้าวัดทำบุญนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ต่างๆ มีโอกาสจะได้เจอกันลักษณะนี้ หรืออาจจะเป็นลักษณะคนที่คุณคุยอยู่ณปัจจุบันก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค ไหนดูซิ เอ่อ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะ ต่อไปเราจะมาดูพลังงานของคุณในการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ต่อไปเราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะ บางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านนะคะ ซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันเป็นพลังงานที่ไม่ได้เนาะ การเงินคุณค่อนข้างดีดีมากๆเดือนนี้นะคะ โชคดีจังหวะดีในเรื่องของของชิ้นใหญ่นะคะ หรืออะไรที่มันจะมีมูลค่าเข้ามาในชีวิตช่วงนี้เนาะ อ่ะ โอเค ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุลมค่ะ ว่าตอนนี้ธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้า เป็นคนที่มี passion กับตัวเอง เป็นคนที่มี gut feeling ที่ค่อนข้างแม่นนะคะ แม่นยำ คือเป็นคนที่ช่วงเนี้ยไม่รู้สึกว่า เอ่อ เสียงข้างในใจของคุณอะจะทำให้คุณเอ่อ พบเส้นทางที่ดีหรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของอะไรที่คุณแพลนไว้นะ น่าจะไม่ใช่เรื่องของความรัก น่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือการงานเป็นหลักนะคะ ไพ่ The Sun ว้าว ไพ่ความสำเร็จขึ้นมานะคะ โอ้โห ไพ่ดีมากเลยอะ สามใบ The Sun หมายถึงความประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยคิด แล้วไพ่หนึ่งดาบอะเป็นไพ่ของคนที่แบบมีชัยชนะในสิ่งที่คุณคิดอะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ ช่วงนี้เมย์รู้สึกว่าคุณจะโชคดีมากๆเลยอะ The Star โอ้ Justice ไม่ว่าถึงเวลาที่คุณเองจะต้องมีความสุขแล้วนะ ถึงเวลาที่คุณเองจะได้รับสิ่งดีๆ จากการลงมือลงแรงอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตที่ผ่านมา ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณกำลังจะได้ผลตอบรับที่ดี เนี่ยโดยเฉพาะเดือนตุลาคมนี้ทั้งเดือนคุณจะโชคดีมากๆเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน ไพ่ไม่ได้ขึ้นความรักเลย ถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาอยู่ในเรื่องของความรัก เมย์รู้สึกว่าพลังงานของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณจะได้รับความชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ เป็น ไม่ว่าจะ ไม่ว่าคำตอบนั้นมันจะเป็นในรูปแบบที่ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ แต่มันก็เหมือนเป็นชัยชนะที่คุณ คุณรอมานานอะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะ ขยายไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ห้าถ้วย คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มันเหมือนมีคนคนนึงทำให้คุณเสียใจในอดีตนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่สองถ้วยที่ตั้งอยู่ คุณเองยังไม่ได้หมดหวังกับเรื่องของความรัก แต่ถามว่าคุณเศร้าไหม เสียใจไหม คุณเศร้าแล้วก็เสียใจกับ กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น แต่เมย์รู้สึกว่าคุณเองค่อนข้าง positive ในเรื่องของความรักนะตอนนี้นะคะ mindset คุณค่อนข้างดีนะ ไพ่ The Sun ไพ่ Wheel of Fortune โอ้ Oh my god ไพ่สวยมาก ชาวราศีธาตุลม ไพ่ดีมากๆ เด่นมากๆ ถ้าอยากจะได้บ้านนะคะ เรื่องของการแต่งงานได้ด้วยเหมือนกันนะ บ้านที่ดินนะคะ ของมีค่าทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ คุณกำลังจะได้ช่วงนี้ ถ้าเป็นมรดกก็มีโอกาสจะได้เหมือนกัน ถ้าเป็นในเรื่องของหนี้สินนะคะ หรือว่าคดีความแม้ว่าคุณจะชนะทั้งหมด คุณจะเป็นช่วงที่คุณจะหันหลังให้กับสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์นะคะ แล้วเลือกไปหาสิ่งที่มันใช่มากกว่า สิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุขนะคะ ได้มากกว่า สิ่งที่มันชัดเจนกว่า ถ้าคุณเองรอความรักไปอ้อนขอพรที่ไหนเรื่องของความรัก อยากจะได้คนใหม่ๆ จะได้คนดีๆ ความรักที่มันชัดเจน ความรักที่มันมี passion คุณมีโอกาสจะได้เจอคนคนนั้น อ่า ช้าที่สุดน่าจะประมาณมีนาปีหน้านะคะ ประมาณนั้นเลยนะ ช่วงนี้สติปัญญาดีโอไพ่สิบดาบ คุณเองน่าจะผ่านการเลิกลานะคะ การจบสิ้นนะคะ แปลว่าช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตคุณผ่านไปแล้ว ช่วงความไม่แน่นอน ความทุกข์ใจ บางคนเสียทุกอย่างนะคะ เสียบ้าน เสียรถนะคะ เสียครอบครัว เสียคนรัก ถ้าคุณเองกังวลมันจะเกิดขึ้นอีกในชีวิตคุณแม้รู้สึกว่ามันจะไม่เกิดแล้วนะ ช่วงที่มันแย่ที่สุดมันจบไปแล้วค่ะ มันอยู่ข้างหลังคุณแล้ว it's all behind you มันอยู่ข้างหลังคุณทั้งหมดดังนั้น อยากจะให้คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง เพราะดวงคุณแบบดีแบบดีมากๆ ช่วงนี้สติปัญญาคุณดีด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝึกสมาธิช่วยได้นะคะ จะช่วยให้คุณตัดสินใจอะไรได้ได้อ่าสิ่งต่างๆได้ดี ปรับพลังงานให้ตัวเองเป็นคนที่คิดบวก คุณจะดึงดูดสิ่ง คุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะเป็นไพ่ The Sun กับไพ่ Wheel of Fortune โดยเฉพาะเดือนตุลาคมทั้งเดือน เดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ มาดูกันว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุลมคะ คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้นะคะ คนที่มีคู่กรณีเนี่ย เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เก้าดาบ เขาเองคิดเยอะคิดมากเรื่องคุณนะ นอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณ ไพ่สิบดาบ โอ้ my god คนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่คุณเลิกไป คนเก่าๆเขาเสียใจนะ ในการเลิกลา ระหว่างคุณกับเขา แต่บางคนอาจจะเป็นการเลิกลาที่มันมีการเคลียร์กันแล้วไหมนะคะ ว่าอาจจะไม่ไปต่อ โอ้ไพ่สามดาบ The World คนนี้เขาดูเจ็บหนักอะ แต่พลังงานของคุณดูดีมากๆนะคะ คนนี้ชัดเจนว่าเป็นพลังงานของคนในอดีตนะ คนคนนี้อาจจะเคยให้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักสามเศร้า ความรักที่มันเป็นความลับที่มันไม่ชัดเจนนะคะ แล้ว เมย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวคุณเองที่เดินออกมานะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ แต่มันเหมือนมีการจบ มีการเลิกลากันไปแล้ว มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ถ้าเมย์ดูไพ่ The World ขึ้นมา เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้พยายาม move on แต่ว่าเขาติดอยู่กับความรู้สึกผิด หรือมีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจเขาที่เกี่ยวกับคุณ อ่ะ ขยายไพ่เก้าดาบค่ะ หกดาบ เขาพยายามมากๆที่จะ move on จากคุณ พยายามมากๆที่จะไปข้างหน้า พยายามมากๆที่จะมีความสุขกับตัวเอง แต่เมย์รู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันยาก ยากมากๆที่จะลืมคุณนะคะ เสียใจมากๆเหมือนกันนะ เห็นไพ่แล้วสงสาร ขยายไพ่สิบดาบค่ะ เพจ เด็กถือถ้วย คนคนนี้เมย์รู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับเข้ามาเพื่อมาขอโทษอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคนคนนี้เขาติดขอโทษ คำขอโทษ อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ เขารู้สึกผิดรู้สึกแย่กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่มันจบไป เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนะคะ หรือความรักที่มันเกิดขึ้น เขารู้สึกได้ว่ามันสมควรแล้วที่เขาจะต้องเจ็บแบบนี้ มันสมควรแล้วที่เขาจะได้รับการที่คุณเองไม่ใส่ใจหรือคุณทิ้งเขา ไพ่ชัดเจนมากว่าคนคนนี้เขาทำให้คุณเสียใจมากๆเหมือนกัน คือน่าจะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะ หรือว่าในกรณีที่อาจจะคุณกับเขาเป็นแฟนกัน คือเขาทำให้คุณเสียใจด้วยการนอกใจแล้วไปมีคนอื่น โอ้ my god <laughs> พลังงานเขาหนักมากเลยอะไพ่ The Lovers <laughs> ใต้สำรับเป็นไพ่ The Chariot ช่วงสิ้นปีนี้ ถ้าคุณเองอยากจะให้คนคนนี้กลับมานะ เมย์มองว่าเขาจะมี action อะไรบางสิ่งบางอย่าง ประมาณธันวาจนถึงต้น อ่า ธันวามกราเมย์รู้สึกว่าเขาจะมี action อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าหาคุณ บางคนถ้าอยู่คนละที่อยู่ไกลกัน มีโอกาสจะได้เดินทางมาหากัน เอ่อ เมย์ตอบไม่ได้ว่าคุณเองจะให้โอกาสเขาไหม เพราะพลังงานของคุณตอนนี้คุณไม่ค่อยสนเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ คุณสนแค่เรื่องของชีวิตของตัวเองมากกว่า เพราะว่าความโชคดีกำลังจะเข้ามาหาคุณค่อนข้างชัดเจน แต่คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาพร้อมกับความรู้สึกผิดแล้ว move on ไม่ได้ เมย์ไม่รู้ว่าคุณเองจะให้โอกาสเขาไหม แต่พลังงานที่เมย์ได้เลยคือเขาจะเข้ามาพร้อมกับคำว่าขอโทษ จะกลับมาคืนดีกันไหมเมย์ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะกลับเข้ามาคือเหมือนเขาติดค้างอะไรกับคุณอยู่นะคะ แล้วอยากจะให้คุณให้อภัยเขาอะคนคนนี้นะ ราศีที่เกี่ยวข้องชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีกรกฎเมถุนนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะ ขึ้นมาเนาะ หมายเลข ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด สิบหก แปด สามสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า อาจจะเกี่ยวข้องอะไรระหว่างคุณกับเขานะคะ เอามาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ เออไม่ใช่สิ ไม่ลืมอันนี้ไป อ่ะ มาดูกันว่าคนคนนี้ถ้าเขาจะบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ คนคนนี้ถ้าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ I don't know เขาบอกเขาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะบอกอะไร ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำอะไร I don't feel that way I don't want to lose you คนคนนี้ไม่อยากเสียคุณไปนะ บางคนเขาไม่เห็นด้วยกับการที่คุณจะเลิกกับเขา หรือการที่คุณจะทิ้งเขาไปนะ I like you but I am planning on talking to you บางคนเขาชอบคุณแต่เขาอาจจะไม่โสด บางคนมันมีข้อจำกัดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเองกำลังแพลนที่จะกลับเข้ามาคุยกับคุณติดต่อคุณอยู่นะ แต่เขาเองไม่รู้ว่าเขาจะคุยยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นบทสนทนายังไง ไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไง เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขานะ แล้วเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปด้วยนะคะ You were the best thing in my life คนคนนี้เขารู้ดีว่าเขาทำพลาด เขาตัดสินใจพลาด เพราะคุณเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา I hid who I really am from you บางคนเขาเลือกที่จะปิดบังตัวตนของตัวเอง หรือปิดบังความรู้สึกของตัวเอง ที่เขามีให้กับคุณนะคะ I am grateful for the spiritual lessons คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเองอะเป็น เป็นบทเรียนที่ดีในชีวิตเขานะ เหมือนคุณทำให้เขาเติบโตขึ้น ทำให้เขาฉลาดขึ้น เขาอยากจะบอกว่า we will be together again คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาหาคุณนะ I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไง ว่าเขาเสียใจแค่ไหนนะคะ I know I was a dis- uh, distraction from your pain เป็นไปได้อาจจะไม่ใช่ทุกคน บางคนคุณอาจจะคุยกับเขา อาจจะคบกับเขาเพียงเพื่อ <laughs> ใต้สำรับเป็น I am sorry เขาบอกเขาขอโทษ เพียงเพื่อลืมใครสักคนก็ได้ หรือเพียงเพื่อคุณเองต้องการฆ่าเวลาก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่คนคนนี้เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ เขาติดอะไรกับสักอย่างหนึ่ง เขารู้สึกว่าเขาติดค้างอะไรกับคุณนะ ติดค้างคำขอโทษนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกผิด แล้วผิดมากๆด้วยนะคะ ในใจเขานะ โอเค ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ Heart to heart conversations honestly discuss your feeling with each other มีโอกาสจะได้คุยกัน มีโอกาสจะได้เปิดใจคุยกันนะ ระหว่างคุณกับเขา Wedding this situations involve marriage บางคนเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แต่งงานแล้วนะคะ หรือคุณเองอาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ หรือในกรณีนี้อาจจะหมายถึงเขาอาจอยากที่จะจริงจังกับคุณนะ Engagement Your love life is ascending to a higher level of commitment มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงาน มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ Getting to know each other as you reveal your innermost self to each other, your bond deepens. ใต้สำรับเป็นไพ่ the uh, religion factors. Your love life is influenced by your religion, upbringing and spiritual path. บางคนศาสนาต่างกัน ความเชื่อต่างกัน background การใช้ชีวิตต่างกัน มันก็เลยเหมือนเป็น conflict นะคะ เป็นอุปสรรคในการอุปสรรคในความรักครั้งนี้ก็ได้ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากที่จะให้โอกาสคนคนนี้ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็มันเป็นโอกาสดีๆที่คุณกับเขาจะได้กลับมาเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไม่อยากรอไม่เป็นไรนะคะ เออเมย์ไม่ได้บังคับให้คุณรอเขานะคะ เห็นไม่เห็นคำคอมเมนต์ว่าแบบไม่อยากรอทำไมต้องรอ ไม่รอก็ได้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคุณเองมีความสุขกับชีวิตที่มีอยู่ไม่ต้องรอหรอกนะคะ ไปเจอความรักใหม่ๆที่คุณเองต้องการดีกว่า ถ้าคุณเจ็บมาพอแล้วนะคะ ไม่ได้อยากที่จะให้โอกาสเขาแล้วไม่เป็นไร move on ไปเลยนะคะไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมคะ หมายเลขสิบแปด Embrace your emotions embrace your emotions allow your feeling to surface and be accepted and um, หมายเลขยี่สิบหก New love Embrace an opportunities for love in your work uh, prospect or for spiritual growth มันเหมือนมีโอกาสที่จะมีรักใหม่เข้ามาหาคุณด้วยนะคะไพ่บอกอยากจะให้คุณเองรู้สึกยอมรับความรู้สึกตัวเองที่คุณมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีไม่ดี ไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองไม่รู้สึกอะไร แล้วก็อยากที่จะให้คุณไม่รู้สึกว่า อยากจะให้คุณ handle หรือจัดการสถานการณ์นี้ด้วยคำว่าเมตตาแล้วก็ความเข้าใจนะคะ รับฟังในสิ่งที่เขาจะพูดนะหมายเลขสามสิบหมายเลขสิบห้านะคะ patience a practice compassion see things from a fresh perspective เนี่ยที่เมย์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยก็คือ พยายามใจเขาใจเรา ถ้าเขาอยากจะเข้ามาพูดอะไร ให้คุณเปิดใจรับฟังเขา จะไม่ให้โอกาสเขาไม่เป็นไร ไม่ให้อภัยเขาไม่เป็นไร อย่างน้อย รับฟังในสิ่งที่เขาจะพูดนะคะ แล้วก็ มีความเมตตาต่อกันเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมขอบคุณมากๆนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอย่าดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปหรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามมาตลอด วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย